เสียชีวิตจากการจมน้ำเป็นยังไงบ้าง มาดูกันนะ วันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูนะสถานการณ์สมมุติผมเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นเลย แล้วก็เวลาจมน้ำเนี่ยไม่มีสติตั้งสติไม่ได้ จะเป็นยังไงมาดูนะ ว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะว่ายน้ำไม่เป็นตกน้ำ เวลาคนจมน้ำแล้วเวลาตกน้ำไปแล้วเนี่ยคือเขาจะไม่จมหายไปเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเขายังมีแรงอยู่นะเขาก็จะตะเกียกตะกายนะดิ้นท่ามั่วซั่วเนี่ยเพื่อที่จะขึ้นมาหายใจนะก็จะผุดผุดโผล่นะในตอนนั้นแหละน้ำก็จะเริ่มเข้าปอดเราแล้วเราเริ่มจากสำลักน้ำแล้วนะพอเราสำลักน้ำเสร็จนะแล้วก็จะเริ่มจมหายไปเลยนะหมดแรงด้วยแล้วก็เริ่มจมหายไปนะพอเราจมหายไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหนึ่งนะครับร่างกายเราเนี่ยจะหายใจอัตโนมัติโดยหายใจเอาน้ำเข้าไปในปอดเนี่ยเต็มๆเลยหลังจากนั้นเราก็จะหมดสตินะเรายังไม่เสียชีวิตนะครับแค่หมดสติเฉยๆหนึ่งเนี่ยหมดสตินะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหัวใจเราเนี่ยยังเต้นอยู่นะหัวใจยังเต้นอยู่พอจมน้ำไปแล้วเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะหรือว่านานแค่ไหนหัวใจถึงจะหยุดเต้นอันนี้บอกไม่ได้นะพอหมดสติแล้วนะถ้าหัวใจหยุดเต้นแล้วนะนับไปเลย4นาทีนะ4นาทีเนี่ยสมองเนี่ยเราเนี่ยจะขาดออกซิเจนหรือว่าขาดเลือดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหัวใจเราหยุดเต้นแล้วไม่มีเลือดไปเลี้ยงสมองนะก็คือออกซิเจนอ่ะก็จะอยู่ในเลือดนั่นแหละพอสมองเราขาดเลือด4นาทีสมองเริ่มตายแต่ถ้า6ถึง8นาทีนะ6ถึง8นาทีเนี่ยสมองก้านสมองเราเนี่ยจะตายเลยนะเพราะว่าไม่ได้รับออกซิเจนในไม่มีเลือดอ่ะก้านสมองตายก็คือไม่รอดครับถึงช่วยมาขึ้นมาได้แต่ก็ไม่รอด